อาทิตย์อ่างทองอาทิตย์อ่างทอง อาทิตย์นครสวรรค์
เริ่มมานี่ครับหันกลับมาใบ้คำนี้
ชื่อจริงพี่อ่ะ
อาภาพร
ถูกต้องไปถูกต้องอันนี้อะไรฮะ
โอ้ยเพลงดิฉันน่ะอารมณ์ไม่ดีอ่ะ
ฟาวครับมีคำว่าอารมณ์ฮะไม่ได้ครับ อันนี้อะไรครับ
โอ้โห ไม่ดีเลยเป็นเรื่องไม่ดีเลยอ่ะเกิด
อาเพศ
อาเพศถูกต้อง ไปไหน อันนี้อะไรครับ
เป็นพี่น้องเป็นอิสลามเป็นเขาเรียกอะไร
อาบัง
อาบังถูกต้องนี่อะไรครับ
เวลาไปงานศพเอาพวงหรีดเพื่อไป
อะไร
อะไรครับถูกต้องครับนี่ฮะ
โอ้ย
อะไรเป็นคำถามเอาอีกแล้ว
ตะวันเขาเรียกอะไร
ตะวันอาทิตย์
อาทิตย์
อาทิตย์ ต่อจากสิงห์บุรีไป เดี๋ยวกันนะ
ให้อะไรเนี่ย
เดี๋ยวจังหวัดอะ
อาทิตย์ชัยนาท
ไปอีกบ้านชยา
เลยชัยนาท
อาทิตย์อ่างทองอาทิตย์อ่างทอง อาทิตย์นครสวรรค์
อ่าง
อาทิตย์อุทัย
อาทิตย์อุทัย อันนี้อะไร
โอ้อะไรวะเนี่ยจะใบ้ยังไงอะ
ขอบ
คุณน่ะแต่เป็นภาษาญี่ปุ่น
ฮาริกาโต
อาริกาโตถูกต้อง ไปอีกแล้วเฮ้ย นี่อะไร
คือคนที่มีความรักที่ไม่สมหวังอะ
อ้าวฟาวครับมีคำว่ารักครับห้ามพูดรัก อันนี้อะไรฮะ
อ๋อครูที่เป็น ครูอะค่ะครูภาษา
อาจารย์
ที่ไม่เล็ก
อาจารย์ใหญ่
โอเค นี่ฮะ
ทุกรอบ
เนี่ย ภาษาเนี่ยเวลาเขาไหว้แต่ว่าเป็นคำนอบน้อมอ่ะ พระ
ข้าม
ข้ามไปแม่หมดเวลาแล้ว
ไป อันนี้ครับ
เพื่อนโน้ต ตลก
หมดเวลาพวกคุณเดี๋ยวมาดูกัน อมิตรพุทธ
โอ้ย
อมิตรพุทธต้องใบ้งานอมิตรพุทธ
ทายังไง
ทายังไง
อมิตาทายัง
ทายังวันอังคารแล้วต่อด้วย
อ๋อพุธ ทายัง